สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณมาซาชิโยชิอิมาพูดคุยกันนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับในการสร้างกิจวัตร ซึ่งเขาบอกว่าทักษะนี้นะครับจะเป็นสินทรัพย์ที่ดูแลคุณตลอดไป จริงๆแล้วนะครับ ถ้าหากเราทำอะไรสักอย่างให้ต่อเนื่องเป็นกิจวัตรเนี่ยนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยจะกลายเป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกท่านนะครับ และอะไรสักอย่างที่ว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนการลดน้ำหนัก สิ่งที่ต้องทำนะครับล้วนเหมือนกันหมด เพียงแค่กำหนดว่าจะทำอะไรเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายแค่นั้นเองครับ แล้วทำสิ่งนั้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยทำช่อง The Rich Man มาเนี่ยผมก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์นะครับ หาบทความอัดลงทุกคลิปเพื่อให้มันเป็นกิจวัตรนะครับ จนกลายเป็นว่าทำต่อเนื่องกัน หนึ่ง เดือนเนี่ย สุดท้ายนะครับ สิ่งพวกนี้มันกลายเป็นกิจวัตรไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์หาบทความมาอัดทุกวันนะครับ และต่อมานะครับเขาบอกว่าวิธีสร้างกิจวัตรเนี่ยง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับ คำว่ากิจวัตรเนี่ยพูดอีกอย่างก็คือการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง อย่างเช่นพนักงานขายนะครับที่เขาเคยพูดไปแล้วนะเขาบอกว่าการโทรหาลูกค้าเนี่ยให้ได้วันละสิบสายเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าตัวให้สัญญากับใครที่ไหนนะครับ แต่เป็นการให้สัญญากับตัวเองนั่นแหละครับ และเขาเนี่ยก็รักษาสัญญานั้นครับทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากนะครับและสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือการกำหนดเนื้อหาในสัญญานั้นด้วยตัวเอง ซึ่งฟังดูเนี่ยมันอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับ แต่คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองครับ ต่อให้เราเนี่ยคิดในหัวว่าต้องพยายามให้มากขึ้น ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ แต่คนส่วนใหญ่นะครับกลับไม่ค่อยคิดว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้สำเร็จตามนั้นครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้นะครับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยจึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมครับและไม่อาจทำอะไรให้เป็นกิจวัตรได้นะครับ ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยคิดว่าการทำกิจวัตรอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเรื่องยากครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่จริงครับ เพราะว่าเราเนี่ยข้ามขั้นตอนสำคัญในการกำหนดด้วยตัวเองครับ เราจึงไม่ได้เริ่มทำกิจวัตรเท่านั้นเองครับ ถ้าให้พูดกลับกันเนี่ยก็คือขอเพียงเรานะครับกำหนดด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรแบบไหนก็ทำต่อเนื่องได้นะครับ และนี่ครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนที่ไม่เคยทำอะไรให้เป็นกิจวัตรได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยกำหนดเองครับ ไม่ใช่คำชี้แนะจากใคร เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ครับ และสร้างชีวิตของตัวเองอย่างอิสระนั่นเองครับ ขอแค่เพียงรู้วิธีสร้างกิจวัตรครับ ไม่ว่าต้องเจอกับสถานการณ์ไหนในชีวิตเราก็จะใช้ทักษะนั้นๆเนี่ยรับมือได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งกิจวัตรเนี่ยจะกลายเป็นทรัพย์สินนะครับที่ดูแลคุณไปตลอดชีวิตนะครับ คือเคล็ดลับเนี่ยเราต้องรู้จากวิธีสร้างกิจวัตรก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสร้างกิจวัตรนะครับ ตัวอย่างอย่างผมเนี่ยคือมีเป้าหมายว่าผมเนี่ยจะลงคลิป YouTube ทุกวันทุกคลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็วางแผนแล้วว่าเราจะหาคอนเทนต์อะไร จากนั้นเราก็แค่ทำตามแผนครับ คุณลองทำตามแผนที่คุณตั้งไว้เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่คุณทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะกลายเป็นกิจวัตรอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วพอมันเป็นกิจวัตรนะครับทุกอย่างมันก็จะต่อเนื่อง แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ